น้อย ซิ่นโตนี้เพิ่นมักใส่แท้เด้นี่ เพิ่นว่ามันมีต้องเกาะ นี่ แต่ว่ากูหาบ่เจอ เดี๋ยวกูขึ้นไปกวาดฮังลิน กวาดขึ้นไปกวาดหลังคาหม่องห้องไอ้เขียวหั่น กวาดใบม่วง กวาดหยังลงเนาะ สังกะสีสิซอด เห็นอยู่ฮังลินวะ กูว่าซิ่นโตนี้ไปไสวะ กูอยาก แต่เพิ่นมักใส่ กูอยากให้เพิ่นใส่ กูว่ามันขี้ร้าย มันขี้ร้าย มันคือคนป่วย คือคนจั่งใดวุ่น เพิ่นน่ะมักนุ่ง กูละฮ้ายเพิ่น บ่อยากให้เพิ่นนุ่ง กูมาซักไว้แล้ว กูสิพับขึ้นไปไว้เทิง คิดฮอดเพิ่นอีหลีวะ แต่เพิ่นบ่ได้ตายเด้นี่ คือจั่งเพิ่นไปไสบุ่น ซิ่นโตนี้กลับมามีความหมายในตอนบ่มีเพิ่นบาด แต่กี้กูอยากให้เพิ่นเอาไปถิ่มว่าซั่น กูก็หายเด้ช่วงนั้น เอ๊ะ ไปไสวะ แสดงว่าเอามาพาดไว้หม่องฮังลิน ดาคนเลยสิเอาลงมาพาดขึ้นไปเทิง เลยเก็บมาซัก ซิ่นโตนี้กลับมามีความหมายคือเก่า เพราะอีหลินกูวะ อีแม่อันนี้วะ